ครับนพรนะครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนน้ำยาหม้อน้ำของเจ้ารถ Suzuki Ciaz นะครับ ตัวนี้จะเป็นแท้เบิกศูนย์นะครับ ซื้อมาอยู่ที่ 450 บาท บวกแบ็กอีก 31 บาท 50 ตังค์นะครับ เป็น 480 บาทครับที่เบิกศูนย์ครับ ถ้าเราสั่งในเพจนะครับ เราก็จะไม่รู้ว่าเราจะได้แท้หรือเทียมนะครับ เราไม่รู้เพราะว่าน้ำยาพวกหม้อน้ำเขาบอกว่าให้เราซื้อในศูนย์จะดีกว่าครับ ถ้าเราไปซื้อตามเพจตามอะไรนะครับ เราอาจจะได้ของเทียมครับ เราก็ดูไม่เป็นนะครับ แท้เทียมมันดูยากครับ เราก็เลย เขาแนะนำให้เราไปซื้อที่ศูนย์ครับ เราก็เลยไปเบิกศูนย์มา เพราะว่าศูนย์กับซื้อที่เพจก็ราคาพอๆกันนะครับ ราคาเท่ากัน ไม่ต้องเสียค่าส่งครับ แต่ว่าเสียเวลาวิ่งไปซื้อ นะครับ เราซื้อมาแล้วแท้ศูนย์เดี๋ยวเราจะเปลี่ยน น้ำยาหม้อน้ำของรถ Suzuki Ciaz ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะเปลี่ยนไอ้สายหม้อน้ำเนี่ยครับไอ้ตัวล่างครับเราจะเปลี่ยนสายใหม่เพราะว่าสายนี้มันประมาณอายุมัน8 ปีแล้วครับ เรายังไม่ได้เปลี่ยนครับ เพราะว่ามันอยู่ข้างล่างมันเปลี่ยนยาก เราก็เลย ยังไม่เปลี่ยน ตัวนี้เราเปลี่ยนแล้วครับ สายเนี่ยเปลี่ยนแล้ว ฝาหม้อน้ำเปลี่ยนแล้ววาล์วน้ำเปลี่ยนแล้ว พวกสายเนี่ยครับเราก็เปลี่ยนครับเนี่ยสายนี้เราซื้อมาเปลี่ยนแล้วเส้นหนึ่งไม่กี่บาทครับร้อยไม่ถึง500ครับเนี่ยคู่หนึ่งไม่กี่บาท มันเป็นสายน้ำยาหม้อน้ำครับไปเลี้ยงที่อันนี้ครับ ไอคอมเกียร์ครับเขาเรียกไม่รู้เขาเรียกคอมเกียร์ไหมผมไม่แน่ใจนะนั่นแหละผมก็ซื้อมาเปลี่ยน ก็ดูแลดีครับตัวนี้น้ำยาหม้อน้ำเราเปลี่ยนทุก1 ปีนะครับ เราไม่รู้ว่า1 ปีหรือ40,000โลนะครับ เราเปลี่ยนอันไหนถึงก่อนเราเปลี่ยนครับแล้วนี่อันนี้มันยังไม่ถึง40,000นะครับ เรา เพิ่งเปลี่ยนไปปีที่แล้ววันนี้มันได้ครบ1 ปีแล้ว เราก็จะซื้อมา เราก็จะเปลี่ยนน้ำยาหม้อน้ำ นั่นแหละครับ เนี่ยครับสภาพฝาหม้อน้ำครับเนี่ยครับ ฝานี้เพิ่งเปลี่ยนได้ประมาณยังไม่ถึงปีนะครับ เนี่ยครับสภาพอันนี้เป็นของแท้ศูนย์นะครับนี่ครับ ดูสภาพ เนี่ยครับหม้อน้ำเราครับข้างในครับดำสนิทครับไม่มีคราบ ไม่มีคราบอะไรทั้งสิ้นครับเนี่ยครับไม่มีคราบนะครับ เพราะว่าเราเปลี่ยนน้ำยาหม้อน้ำทุกปีนะครับ ดูแลค่อนข้างดีครับ พวกนี้น้ำนี่คือ น้ำยาหม้อน้ำนี่สำคัญนะครับบางคนมองข้ามนะครับนี่ครับ ใช้น้ำเติมไม่ได้นะครับ น้ำเปล่าไม่ได้นะครับ มันทำให้จะ ขึ้นสนิมครับ เราต้องใช้น้ำยาหล่อเย็นนะครับ เนี่ยครับ ซื้อมาเติมนะครับใครจะเอาน้ำเปล่าเติมนะครับ มันเติมไม่ได้นะครับ เติมก็เติมได้ครับ แต่ว่า มันไม่ดีครับ เติมไปนานมันทำให้พวกนี้ขึ้นสนิมครับ ข้างในอันนี้ผม ไปดูจาก YouTube ท่านอื่นนะครับเขาบอกว่าไม่แนะนำให้ใช้น้ำเปล่าเติมครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ใช้น้ำยาหล่อเย็นจะดีกว่าครับเนี่ยครับนี่ครับเราเปิดให้ดูครับดีฝา สภาพหม้อน้ำเรา 8 ปีครับนี่ครับ สภาพสวยครับนี่ครับสภาพสวยกิ๊กเลย เราดูแลดีครับพวกนี้เราเปลี่ยนทุก1 ปีครับ ดูแลดีก็รถก็ใช้ได้ยาวๆเดี๋ยววันนี้จะทำการเปลี่ยนน้ำยาหม้อน้ำนะครับของนพรนะครับตอนนี้เครื่องมันยังร้อนอยู่ครับ เดี๋ยวมือนี่โดนนี้ไม่ได้ครับร้อนครับเดี๋ยวมือพอง ก็มันจะมีหางปลาอยู่ข้างล่างครับ มันก็ค่อนข้างจะ นิดนึงครับเราล้วงไป หางปลานี่เราเปลี่ยนแล้วนะครับหางปลาเราเปลี่ยนแล้วตัวหนึ่งไม่กี่บาทครับ40-60 บาทครับไม่แพงเวลาเราเปลี่ยนน้ำยาหม้อน้ำทุกครั้งก็เปลี่ยนหางปลาได้ก็ดีครับ แต่เรานี่เพิ่งเปลี่ยนนะครับเราก็เลยไม่เปลี่ยน นะครับ หางปลาอยู่ตรงนี้ครับ ล้วงไปไม่ถึง <laughs> อ๋อนี่หางปลานี่ครับหางปลา <laughs> หาไม่เจอ นี่ครับหางปลาเจอแล้วเดี๋ยวเราจะทำการหมุน โอเคเรียบร้อย เดี๋ยวหาที่รองกันนะครับ เราทำการหมุนนี่ออกก่อนครับเดี๋ยวทำการหมุนไอ้นี่ออกก่อนครับจะได้มีอากาศเข้าครับจะได้ไหลเร็ว เนี่ยครับดูสีน้ำยาครับนี่ครับสีน้ำยาครับยังใหม่นะครับเนี่ยครับ น้ำยาหม้อน้ำเราใหม่ครับสีนี้ใหม่อันนี้มันอาจจะลองไม่ได้ครับเพราะว่ามันติด อันนี้ครับเราก็ปล่อยทิ้งเลย ไม่เป็นไรครับ นี่ครับสีน้ำยาดูน้ำยาครับ ใสกิ๊ก เนี่ยครับไม่ดำนะครับใสเพราะว่าเราเปลี่ยนทุกปีครับรถเรา ดูแลค่อนข้างดี นะครับสีเสือยังใสอยู่ครับเนี่ยครับ ก็นพรก็จะรีวิวแบบบ้านๆนะครับก็เราก็เคยเปลี่ยนน้ำยาหล่อเย็นหลายรอบแล้วนะครับแต่เราไม่เคยทำคลิปนะครับเราก็เปลี่ยน มาหลายรุ่นแล้วนะครับรถเราอันนี้เราของเจ้า Suzuki Ciaz ครับมันเปลี่ยนตอนเครื่องเย็นก็ได้ครับไม่ต้องเป็นเครื่องร้อนแต่ว่าถ้าเป็นของบิตซูครับพวกมิลานแอคทามันต้องเปลี่ยนตอนเครื่องร้อนนะครับเพราะว่า มิลานแอคทาวาล์วน้ำมันจะอยู่ข้างล่างครับมันต้องเครื่องร้อนครับถึงจะเปลี่ยน น้ำยาหล่อเย็นได้ครับเครื่องเย็นก็เปลี่ยนได้ครับแต่ว่ามันจะออกได้ไม่ มันจะออกได้ไม่นั่นนะครับเราต้องเปลี่ยนตอนเครื่องร้อนครับถ้าเป็นมิลานแอคทาครับถ้าเป็นพวก Suzuki Ciaz เปลี่ยนตอนเครื่องเย็นก็ได้ครับไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตอนเครื่องร้อนเพราะว่า วาล์วน้ำมันอยู่ข้างบนครับน้ำของเจ้า Suzuki Ciaz อยู่ตรงนี้ครับเนี่ยครับอยู่ข้างบนเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นเครื่องร้อนก็เครื่องเย็นก็เปลี่ยนได้ครับไม่จำเป็นเพราะว่าวาล์วน้ำมันอยู่ ข้างบนถ้าเป็นของพวกมิลานแอคทามันจะอยู่ข้างล่างครับมันค่อนข้างจะต้องเปลี่ยนตอนเครื่องร้อนครับเวลา เราต้องวิ่งไป 4-5 โลกลับมาแล้วค่อยมาถ่ายครับ หรือวิ่งไปสัก10 โลครับไปข้างนอกกลับมาแล้วมาถ่ายเพราะว่ามันต้องเปลี่ยนตอนเครื่องร้อนของพวกมิราจแอคทาครับถ้าเป็นพวกซูซูกิไม่ต้องครับก็คือเครื่องเย็นก็เปลี่ยนได้เลยไม่จำเป็นครับเพราะว่าวาล์วอยู่ข้างบนมิราจแอคทามันอยู่ข้างล่างครับ วันนี้จะเป็นท่อยางหม้อน้ำนะไอ้ท่อล่างที่เราถอดเมื่อกี้นะครับอันนี้เราถอดอันนี้ท่อล่างครับ นี่ครับอันนี้ครับนี่ครับที่อันนี้เราถอดมาครับเมื่อกี้นี่ครับถอดยากมากเพราะว่าไอ้กิ๊บล็อกมันอยู่ข้างในครับมันทำลำบากนะครับเนี่ยนี่ครับถอดมาแล้วข้างล่างนี่คือท่อล่างครับก็คือตัวนี้ นี่ครับท่อล่างนี่เราเปลี่ยน อันนี้เป็นท่อบนครับอันนี้ของเก่าครับอันนี้เราซื้อมาอันนี้เราเปลี่ยนแล้วครับเปลี่ยนเองเปลี่ยนตัวนี้เปลี่ยนนานแล้วอะไรเราเก็บไว้อยู่ครับเราไม่ได้ทิ้ง อันนี้จะเป็นของใหม่ครับเดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนไอ้ท่อล่างแล้วนะครับโอ้ ถอดยากใส่ยากครับถอดยากใส่ยากถอดยากใส่ยิ่งยาก <laughs> มันต้องมีอุปกรณ์เราไม่ครบนะครับ ท่อล่างเราใส่แล้วครับเนี่ยครับไอ้กิ๊บล็อกข้างบนนี้ตัวนี้ใส่ง่ายครับ ยากไอ้ตัวล่างครับ มันแคบ ถ้ารถมันลอยขึ้นมันก็จะใส่ง่ายนี่รถมันอยู่ข้างล่าง เราก็ทำลำบากเราก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วครับของใหม่ เดี๋ยวเราก็จะเติมน้ำยา หล่อเย็นเข้าไปนะครับก็อันนี้เรา ไม่มีอุปกรณ์ยึดขานะครับเราทำคนเดียวไม่มีคนจับมือถือให้นะครับเราอาจจะไม่มี ตอนที่เรา ใส่นะครับเพราะว่าเราไม่มีคน ถ่ายมือถือให้เราก็เดี๋ยวจะหา ไอตัวยึดขากล้องมาครับเพื่อทำการเติมน้ำยาหล่อเย็นนะครับ หล่อเย็นนะครับเราให้ แม่บ้านมาจับมือถือให้นะครับ เราก็ค่อยๆเติมครับมันจะหก เราเติมเสร็จแล้วเราก็ใช้น้ำเปล่าล้างครับเพราะว่ามันจะมีคราบน้ำยา หล่อเย็นหกตามนะครับมันจะทำให้ขึ้นขี้เกียจครับ น้ำยาสีสวยครับ ท่อน้ำยาหล่อเย็นต้องใช้ตรงรุ่นนะครับ ก็จะทำการสตาร์ทเครื่องนะครับ ก็นี้เราสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ เราไม่ได้เปิดแอร์เราปิดแอร์นะครับก็นี่ครับเลขไมล์เราอยู่ที่ 188,452 โลนะครับนี่ครับเลขไมล์เรารถเราวิ่งมาแล้ว180,000นะครับ ก็เรา สตาร์ทเครื่องแล้วครับเดี๋ยวเราจะไล่อากาศครับไล่น้ำไล่อากาศครับตอนนี้เราทำคนเดียวครับ เราก็ไม่มีคนจับมือถือให้นะครับวันนี้เราให้เมื่อกี้ตอนที่เราเทน้ำยาลงให้แม่บ้านมาจากการถ่ายมือถือให้นะครับนี่ครับนี่ครับก็นี้เรากำลังไล่อากาศอยู่ครับ ก็น้าพรก็ทำคนเดียวนะครับ เนี่ยครับก็ไม่ได้รบกวนแม่บ้านมาทำให้ครับ ก็น้ำยาจะหกนิดนึงครับเดี๋ยวเราก็ใช้น้ำเปล่าล้างออกครับ ก็เดี๋ยวมันจะเป็นคราบขี้เกียจครับ ก็จะมีน้ำหกนะครับ น้ำยาหก อันนี้ต้องล้างครับน้ำยาเพราะว่าถ้าไม่ล้างมันจะเป็นคราบขี้เกียจครับเราต้องใช้น้ำเปล่าล้างนะครับ ก็กำลังไล่อากาศอยู่ครับ เราก็ต้องไล่อากาศไปเรื่อยครับจนกว่ามันจะไม่มีฟองนะครับ มันจะไม่มีอันนี้ครับ มันจะไม่ฟอดออกมาอย่างนี้ครับ แบบนี้นะครับ นี่ครับมีอากาศอยู่ อ๋อนี่ครับ ลองไล่อากาศครับ ไอ้ถังนี้เราเติมน้ำยาใส่แล้วครับใส่น้ำยาตัวเก่าเราเททิ้งแล้วนะครับ เททิ้งล้างออกแล้วนะครับ เราเติมตัวใหม่น้ำยาเข้าไปแล้ว แต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายวิดีโอนะครับ เพราะว่าเราไม่มีคนจับมือถือให้ครับ เราก็ทำคนเดียวครับเพราะว่า ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5-6 โมงครับมันจะมืดแล้ว เดี๋ยวยุงมันเยอะครับ ยุงกัด นะครับ ก็ค่อยๆเทครับมันจะมีฟองอากาศอยู่ครับ ค่อยๆไล่อากาศ พอไล่ไปเรื่อยครับจนกว่ามันจะมีฟองอากาศจนกว่ามันจะนิ่งครับ นะครับเราต้องปิดเครื่องไว้ประมาณสัก10 ถึง 15 นาทีครับให้เครื่องมันร้อนก่อน พอเครื่องร้อนมันจะวาล์วน้ำจะเปิด ตอนนี้เครื่องยังไม่ร้อนนะครับวาล์วน้ำไม่เปิดนะครับ ครับก็เดี๋ยวเราก็รอให้เครื่องมันร้อนได้องศาครับได้ถึง ความร้อนถึงครับมันถึงจะวาล์วน้ำถึงจะเปิดครับตอนนี้ก็ เครื่องยังไม่ร้อนครับตอนนี้ก็ข้างบนท่อบนก็ร้อนครับแต่ว่าไอ้ท่อล่างยังเย็นอยู่ก็รอนิดหนึ่งครับเพราะว่าไล่อากาศค่อนข้างจะ ประมาณสัก15-20 นาทีครับน่าจะประมาณนะครับถึงจะ วาล์วน้ำถึงจะเปิดครับตอนนี้รถมันไม่ได้รถกำลังวอร์มเครื่องอยู่ครับให้วาล์วน้ำเปิด ก็เดี๋ยวเรารอวาล์วน้ำเปิดครับก็ไล่อากาศมันเสร็จครับจนกว่าน้ำจะนิ่งครับพอน้ำนิ่งเราก็โอเคครับเรียบร้อยเราก็ทำการเสร็จสิ้นครับตอนนี้ยังไม่เสร็จนะครับเพราะว่าตอนนี้เรากำลัง ไล่อากาศอยู่ครับก็รอประมาณสัก15-20 นาทีนะครับตอนนี้ก็ ท่อล่างมันยังเย็นอยู่ครับเพราะว่าท่อล่างเย็นก็แสดงว่าวาล์วน้ำยังไม่เปิดครับเพราะว่าความร้อนยังไม่ถึง ก็ใจเย็นนิดนึงครับเพราะว่าถ้าเราเติมน้ำยาหล่อเย็นครับเราทำเองครับเราต้องใจร้อนไม่ได้ครับก็คือต้องใจเย็นครับเราต้องรอให้วาล์วน้ำเปิดครับถึงจะ ทำการ ไล่อากาศครับไล่อากาศให้มันทั่วระบบครับจนกว่ามันจะ ไม่มีฟองครับพอไม่มีฟองเราก็เราดูสัก5 นาทีถ้าดูแล้วมันนิ่ง5 นาทีแล้วไม่มีฟองอากาศเราก็ทำการปิดฝา หม้อน้ำเป็นการเสร็จสิ้นนะครับตอนนี้ยังไม่เสร็จนะครับครับตอนนี้ก็ยังไล่อากาศอยู่นะครับก็ไอ้ท่อล่างก็เริ่มร้อนแล้วนะครับก็ต้องรอให้พัดลม ทำงานก่อนนะครับถึงจะเป็นการ จบสิ้นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวอาจจะพูดไม่ถูกครับต้องรอให้พัดลมทำงานครับพัดลมมันหมุนครับเพราะลมหมุนแสดงว่าวาล์วน้ำมันเริ่มเปิดแล้ว ตอนนี้ความร้อนก็ร้อนครับก็ความร้อนขึ้นถึงครึ่งแล้วครับยังไม่ถึง82 องศาครับยังไม่ถึงนะครับผมดูเมื่อกี้ยังไม่ถึงก็ท่อล่างก็เริ่มร้อนแล้วครับเมื่อกี้ผมไปจับก็เริ่มร้อนแล้ว ต้องรอพัดลมมันทำงานครับเนี่ยครับถ้าพัดลมทำงานปุ๊บมันจะดูดน้ำลงไปครับผมก็ วาล์วน้ำก็เริ่มเปิดครับอันนี้ผมก็ต้องรอให้พัดลมมันทำงานครับนี่มันเริ่ม มีฟองอากาศอยู่ครับยังไม่ได้ครับก็อันนี้ก็เราก็สตาร์ทเครื่องมาได้ประมาณสัก10 นาทีได้แล้วนะครับ นะครับมันมีฟองอากาศอยู่ครับยังไม่เสร็จนะครับก็ต้องรอให้พัดลมทำงานก่อนนะครับ เนี่ยครับพัดลมยังไม่ทำงานแสดงว่าความร้อนยังไม่ถึงครับ ก็เริ่มมีฟองอากาศนิดนึงนะครับก็ความร้อนก็ เริ่มร้อนแล้วครับก็มีไอร้อนขึ้นมานิดนึงแล้วครับก็ยังไม่เสร็จนะครับก็กำลังอากาศยังมีอากาศอยู่นิดนึงครับ เดี๋ยวรอให้พัดลมมันทำงานครับนี่พัดลมยังไม่ทำงานเลย อ๋อนี่ครับพัดลมเริ่มทำงานแล้วครับก็เริ่มดูดน้ำมาแล้วครับ ก็พัดลมเริ่มทำงานแล้วครับนี่ครับมันดูดน้ำไปแล้ว โอเคครับความร้อนได้แล้วครับ82 องศา วาล์วน้ำเปิดแล้ว ก็ยังมีฟองอากาศอยู่นะครับว่าน้ำเปิดแล้วนะครับความร้อนได้แล้วครับก็พัดลมทำงานแล้วนะครับ เดี๋ยวรอนิดนึงครับก็ให้น้ำให้อากาศมันนิ่งครับนะครับพอพัดลมทำงานเสร็จก็รอ อากาศมันนิ่งนิดนึงครับก็ไม่นานครับความร้อนได้แล้ว อันนี้ยังมีฟองอากาศนิดนึงครับเนี่ยยังมีฟองอากาศเล็กๆน้อยๆอยู่ ก็ตอนนี้ก็ไม่มีฟองแล้วนะครับค่อนข้างนิ่งแล้วนะครับน้ำค่อนข้างนิ่งแล้วไม่มีฟองแล้วครับนี่ครับ อากาศ ก็คงโอเคแล้วครับ ก็ตอนนี้นิ่งแล้วครับไม่มีฟองแล้วครับนพรนะครับวันนี้เราก็ทำการเปลี่ยนน้ำยาหม้อน้ำของเจ้ารถ Suzuki Ciaz เสร็จแล้วนะครับก็ค่อนข้าง ไล่อากาศค่อนข้างนานนะครับประมาณ15-20 นาทีนะครับก็พอตอนนี้ก็มืดแล้วครับ มืดแล้วนะครับตอนนี้ก็มืดแล้วก็ประมาณน่าจะทุ่มหนึ่งนะครับผมไม่แน่ใจครับไม่ได้ดูนาฬิกาน่าจะทุ่มหนึ่งแล้วก็ น้ำยา ตอนนี้ก็อากาศไม่มีฟองอากาศแล้วนะครับตอนนี้ก็พัดลมก็ทำงานไป2รอบแล้วนะครับก็ไม่มีฟองอากาศ ปุบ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 แล้วนะครับก็เป็นการจบสิ้นนะครับ ก็ทริปนี้ ก็จบแค่นี้นะครับก็ฝากกดติดตามนพรด้วยนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยนะครับสวัสดีครับ